ขอเป็นมาม่าที่หนึ่งแล้วกันค่ะ
หึ อะไรนะครับ
มาม่าว่ะแก
แต่งตัวก็ดูดีมีระดับเหมือนพวกผู้ดี แต่ดันสั่งมาม่ากิน สงสัยเป็นผู้ดีจอมปลอมแง่ๆเลยแก
คำพูดคำจาของพวกคุณเหมือนไม่เคยถูกอบรมสั่งสอนมาเลยนะคะ
นี่เลย
CVM Film สวัสดีครับคุณผู้หญิง มากี่ท่านครับ
ฉันมาคนเดียวค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณผู้หญิงด้านนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เมนูครับคุณผู้หญิง ทางร้านเราเนี่ยมีเมนูแนะนำเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อวากิว เอ ไฟว์ อาหารสไตล์ยุโรป
ขอเป็นมาม่าที่หนึ่งแล้วกันค่ะ
หึ อะไรนะครับ
ไม่มีเหรอ
เอ่อมีครับ แต่ว่าเมนูทางร้านก็มีเยอะนะครับ คุณลูกค้าลองดูก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากกินมาม่า ขอใส่ไข่ด้วยนะคะ
ครับครับ รออาหารสักครู่นะครับ
เอ้านุก ลูกค้าเข้าเหรอ
ใช่ครับ
ใช่คนที่มาเสนองานหรือเปล่า
อืม ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ น่าจะเป็นลูกค้าทั่วไป เพราะว่าผมไม่เห็นเขามีแฟ้มงาน หรือว่าเอกสารอะไรมาเลย
เอาเหรอ โอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันออกไปดูเองดีกว่า
ครับ
ฮัลโหลครับ กี่ท่านนะครับ อ๋อ เป็นวันไหนกี่โมงดีครับ อ๋อ โอเคได้ครับ เดี๋ยวไปเช็คให้นะครับ
เออ นี่ไงวะแกว่างานที่เราเอามาเสนอวันนี้เราจะผ่านไหม
ก็ต้องผ่านสิจ้าข้อมูลของเราทำมาครบขนาดนี้
เออ จริงด้วยเนาะ แถม present เราก็ซ้อมกันมาอย่างดีเลย แบบนี้พวกเราต้องปิดดีลได้แน่นอน
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสิ <laughs> ทีนี้บอสก็จะให้โบนัสพวกเราเยอะ เพราะว่าพวกเราปิดดีลนี้ได้ แต่พวกเรารีบไปกันเถอะ
ไป ภัตตาคารที่นี่หรูเนาะแก ต้องแพงมากแน่ๆเลย
ก็ใช่นะสิ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าถ้าพวกเราขายงานนี้ผ่าน เราก็จะมีปัญญามากินร้านแบบนี้บ่อยๆ
นั่นสิเนาะ ถ้าเป็นแบบที่แกว่า พวกเราก็จะได้เป็นไฮโซกับเขาสักที
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไฮโซแล้วมันรู้สึกยังไง นี่แก ยายนั่นมันมองเราอะ
อืม ฉันเห็นละ
ฉันรู้สึกไม่ถูกชะตากับยายนั่นเลย
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
นี่ครับ ได้แล้วครับ มาม่าใส่ไข่ของคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
มาม่าวะแก
แต่งตัวก็ดูดีมีระดับเหมือนพวกผู้ดี แต่ดันสั่งมาม่ากิน สงสัยเป็นผู้ดีจอมปลอมอย่างแง่เลยแก
ขอโทษนะคะ กรุณามีมารยาทนิดนึงนะคะ ถ้าพวกคุณจะแอบนินทาฉัน ก็นินทาให้มันเบาๆหน่อยค่ะ
ใครว่าพวกฉันแอบนินทา นี่พวกฉันตั้งใจพูดให้ได้ยินเลยนะ อีคนจนอัปเกรด สั่งมาม่าในภัตตาคารหรู
นั่นสิ สั่งอาหารสิ้นคิด ราคาถูก ไม่เหมาะสมกับเสื้อผ้าที่ใส่เลยเนาะ
นี่หรือว่าชุดที่มันใส่ของที่มันใช้ก็เป็นของก๊อฟ
งี้ก็แสดงว่าปลอมทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยสิแก
ว้ายสงสัยจะอยากเป็นผู้ดีจนตัวสั่นถึงได้กล้าทำอะไรแบบนั้น โอ๊ยแต่ดูแล้วก็คงจะไม่ใช่อะแก
อุ๊ย เจ็บจี๊ด
โทษนะคะ ฉันไม่ใช่แบบที่คุณว่าหรอกค่ะ แต่พูดจะจาอะไรให้เกียรติคนอื่นหน่อยนะคะ
พวกฉันนะให้เกียรติแต่คนรวยๆ ดูดีมีฐานะ แต่ไฮโซจอมปลอมอย่างเธอ ฉันไม่ให้เกียรติหรอก
พวกคุณแต่งตัวดูดีกันมากเลยนะคะ แต่ไม่คิดเลยนะคะ ว่ามารยาทของพวกคุณมันจะตรงกันข้าม
แก
แล้วอีกอย่างนะคะ คำพูดคำจาของพวกคุณเหมือนไม่เคยถูกอบรมสั่งสอนมาเลยนะคะ
เยวา มันว่าแกไม่มีใครสั่งสอน แถมยังมารยาททรามอีก
มันก็ว่าพวกเราทั้งคู่นั่นแหละ น้อยทำมาเป็นพูดดี แกกับฉัน มันก็คนชั้นเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ค่ะ ฉันกับพวกคุณมันต่างกันทั้งความคิดแล้วก็จิตใจ
เยวา มันว่าแกตามมา
ปากดีเข้าไปเถอะ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับวาริน
นี่เลย
พวกคุณจะทำอะไร ปล่อยฉันนะ
ฉันก็จะทำให้แกได้กินมาม่าสมใจไง คุณปีเตอร์
นี่พวกคุณสองคนทำอะไร
ก็อย่างนี้นะสิคะ มันมาหาเรื่องพวกเรา
ใช่ครับ เขามามองหน้าพวกเราแล้วก็บอกว่าพวกเราไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน แถมยังจะไล่พวกเราออกจากร้านอีกนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราก็แค่ป้องกันตัว
ผมไม่เชื่อ เขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน ผมรู้จักเขาดี
รู้จัก
คุณปีเตอร์ไปรู้จักคนแบบนี้ได้ยังไงครับ
ผมต้องถามพวกคุณต่างหากว่าพวกคุณไม่รู้จักเขาได้ยังไง เพราะเขาเป็นพี่สาวของผม และก็เป็นคนที่จะมาร่วมพิจารณางานของพวกคุณไง
พี่สาว
คนที่จะมาร่วมพิจารณางาน
ก็ใช่เลยสิครับ
อ๋อ พวกคุณสองคนนี้เองที่มาเสนองาน
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราผิดไปแล้ว
คุณอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
ปีเตอร์
ครับพี่หมู
แกคิดว่าร้านของเรา ควรจะรับข้อเสนองานของคนที่ไม่มีมารยาทแบบนี้ไหม
ไม่ควรครับ
งั้นแกก็เชิญแขกกลับไปได้เลย
เชิญพวกคุณสองคน กลับไปก่อนนะครับ วันนี้ผมคงไม่สะดวกแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะ พวกเราตั้งใจมาเสนองานนะคะ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าคุณคนนี้จะเป็นพี่สาวของคุณปีเตอร์
ถ้างั้นฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ไม่ว่าฉันจะเป็นใคร เป็นพี่สาวเจ้าของร้าน หรือเป็นคนธรรมดา คนทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง เพราะคนทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน ไม่ควรมีใครตกเป็นเหยื่อของการดูถูกเหยียดหยามหรือนินทา ไม่ว่ากับใครทั้งนั้นจำไว้นะ
ค่ะ พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ พวกเราขอโทษนะคะ
พวกเราขอโทษอีกครั้งนะครับ
เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ พวกเรากลับแบบนี้แล้วค่ะ ไปสิไอ้มัวรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวเขาก็ให้คนมาลากไปหรอก ไป
เฮ้ย ไม่ได้งานแบบนี้เราจะโดนบอสว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ